เริ่มจากเจ้าบ้าน
ทำไมอ่ะ
<laughs> งานบางปูครับตอนนี้งานบางปู
ทริปบางปูอ่ะ
<laughs> ทริปบางปู <laughs> สุดท้ายทริปบางปู
เดี๋ยวพี่เปียกเดินไปเดินมาถือไอ้
ครอบครัว
ซอสพริกถือติดมือไว้เขย่าไว้เรื่อย นอนก้นอยู่
นู่นพี่เติมนู่น
อันนี้มันปิดแค่นี้ได้เปล่า
ตาปรุงเสร็จเรียบร้อย
ได้
พี่เพนทำอะไรเนี่ย
ฮะหาหม้อ
<laughs>
หาอุปกรณ์
อันนี้อะไรพี่บางกอกเนี่ยในนี้
เดี๋ยวถ้าเราอยากจะไปบ่อยซื้อหม้อดินเก็บไว้
หนวดปลาหมึกอันนี้ทอดหนวดปลาหมึกทอด เมนู
ไอ้หนวดมังกร
หนวดมังกรเอาหนวดมังกรหนวดมังกร
แต่ตรงนี้อากาศร้อนได้
นี่เตรียมครัวหั่นผัก
พริกครับ
หั่นพริก
แต่สวยมากเลย เห็นสีด้วย
กุ้ง
ไม่ได้ก่อน
นี่
เราได้อุปกรณ์แล้ว
แพนมานี่นะ
ผัดผงกะหรี่นี่ยังไม่เสร็จนะ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
รอไว้ก่อน
แล้วก็แพนมานี่
แทนมานี่คนนี้
อันนี้คือสักกระเบือเขาเรียกว่าสักกระเบือ้
รู เขารู้จักกัน
สักกระเบือ
ทำกระเทียม
ตำกระเทียม
นี่เสร็จแล้ว
ชุดชูกำลังหอยนางรม ปลานึ่งมะนาว
มื้อนี้ก็
มื้อนี้ก็
บอกหน่อยพี่เหมียวว่าเป็นแต่อาหารทะเล
เป็นมื้อซีฟู้ดมื้อซีฟู้ดวันนี้มื้อซีฟู้ด
เลี้ยงส่ง
เลี้ยงส่ง
กทม
พูดใส่ไปทำไมเนี่ยเป็นภาพนิ่ง
เลี้ยงส่งไอ้
ถ่ายวิดีโอ
มื้อนี้ bye bye ส้มตำจ้ะ มื้อนี้มาจากไอ้อะไร
พอแล้วเดี๋ยวแบตหมด
บายบายส้มตำ
นะ มาจากอะไรทะเลเผานะ มาจาก
ทริปบางปูเนี่ยเรียกว่าทริปบางปูเนี่ยทริปบางปู
ซีฟู้ดเลยใช่ไหม พริกบางปู